น้องพงไปมื้อนี้ก็พามาเลาะอยู่ที่ ริมโขงบ้านนาดครับพี่น้อง บรรยากาศซุ้มเป็นหลังเป็นหลังนะ เดี๋ยวจะพาไปเลาะอยู่ ดอน ซุ้มนั่งเศร้านั่งม่วน เดี๋ยวผมสิพาไปเลาะอยู่ พูดแล้วครับ กลางดอนพู้นนะ กำลัง ท่าเสบียงอยู่นะพี่น้อง บรรยากาศ ยามร้อนครับพี่น้อง อยู่นี่ก็ร้อนๆหนาวๆนะ เดี๋ยวผมสิพาไปเลาะมื้อนี้ โอ้ อูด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 นี่ครับหมู นำโชค
พอโดนน้ำซัดเรื่อยๆก็กลายเป็นแบบเกาะเลย แต่ความจริงมันเชื่อมกันอยู่
โอ้ไอ้บ่าวสองสามคนทั้งลุม กำลัง ถ่าเสบียงอยู่นะพี่น้อง
เดี๋ยวเข้าไปเลาะกันนะครับพี่น้องเนาะ ลงผมเองด้วยนะครับ ในกระเป๋าคุณเต็มไหม ไม่ ฟังกันดิ
บรรยากาศได้ลีพี่น้อง
เอาตัวเป็นไม่เป็นเราก็เปลี่ยนไปใกล้
นี่อะไรวะ
โอ้มีอย่างแท้นี่
ฮะ
มีอย่างแท้นี่
ดูยันดำเนาะ
โอ้
ให้ได้เลยจ้ะ บ่ถ่ายดิครับนี่เลย
เขาสิไปซื้อนี่มื้อนี้
เฮาสิไป หาดแดง
หาดแดงบ่
หาดแดงหรือว่าเกาะแดงนี่
หาด
นะครับ เป็นหาดแดงนะครับเขาเรียกว่าหาดแดง นะเพราะว่าเริ่มเป็นหาดแล้วนะครับ เหมือนกับหาดแห่คล้ายๆกันนะครับ หาดแห่หาดแดงคล้ายๆกัน แต่ว่าตอนนี้ เส้นทางของการเดินทางไปนี่ ยังไม่ได้เห็นสะพานนะครับ ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ นะครับ ออกไปนี่นะครับ ต้องอาศัยเรือออกไปนะครับ โดยเฉพาะ คุณลุงเพิ่นนะครับนี่ครับพลขับเรือ คุณลุงยังครับนี่
ครับ สวัสดีครับลุงหลอครับ
ลุงหลอครับ
เหรอ
ลุงหลอหรือไอ้หลอที่น้องๆรู้จักกันนะครับ
แม่นครับ
เดี๋ยวเราสิพาไปนะครับ ไปฮอดหาดแล้วห้องก็จะไปหาเลือกซุ่มนะครับ ซุ่มไผซุ่มมัน นะ ห้ามแย่งกันนะครับ เพราะว่ามีหลายซุ่มอยู่ครับพี่น้อง สนนราคาค่าเรือเท่าไหร่นะพี่หลอ
เที่ยวละ200ครับ
เที่ยวละ200 บาทจักคนก็ยา
ครับ ครับ
พันเฉลี่ยแล้วกับประมาณหัวละ50 บาทนั่นแหละ
ครับ
3-4 คนก็200 บาทครับ
แม่น ได้การ
หัวเฉลี่ยกับประมาณ50 บาทต่อคนนะครับ
จวดแล้วบัดนี้
ส่วนเรื่องอาหารนะครับ เราก็จะสั่งณบ้านริมโขงนะครับ
แม่นครับ
ว่าสิเป็นยำเป็นปลาจุ่มเป็นอาหารอื่นๆอีกมากมายหลายเมนูนะครับเฮาก็เพิ่นก็จะออกไปส่งพุ่นเลย ไม่มีการชาร์จ นะครับ คือราคาก็ยังเท่าเดิมกับทางร้าน ถ้าเรานั่งกินที่ร้านหน้าบ้านริมโขง100 บาท ออกไปกินที่หาดก็100 บาทเท่ากันนะครับฉะนั้นเลือกเดินทางที่จะมาเที่ยวที่นี่นะครับหาดแดงนะบ้านหนาดบ้านกลางนะครับติดต่อได้ที่ร้านณบ้าน
ริมโขง
ริมโขง นะครับ
ไปครับพี่น้อง สองไอ้บ้าผู้เพิ่นกำลังสี ลงเรือแล้ว ตึกกระดุงมาบ่
ตึกกระดุ้งเลย
เซียนหาปลาครับ แห่งเมืองสกลนคร ไปครับไปพ้อกันอยู่พุละหาดแดง
เตรียมแล้วครับ
ดึงเอานี่ดึงเอา
ครับตอนนี้ก็เรือกำลังสิออกไปแล้วบัดนี้
มา มางอยแพ้นะนะ
คือก็กินขาดแล้วครับ
กำลังสิไปหาดแดงครับพี่น้อง
ทรัพย์มหาเศรษฐี
ตอนนี้ก็แดดร้อนจัดมากนะครับผม
นี่บอลไปบอก
พ่อใหญ่รอกำลังสตาร์ทเรือ เรือกำลังสิออกแล้วครับพี่น้องนี่ น้ำใสขนาด พ่อใหญ่นะมันอย่างก่อนอ่ะ
นะ
อันนั้นมันอย่างก่อนนะ
ดักป่าใน
อ๋ออันมองดักปลาเนาะ
กับดักป่าใน ป่าในเข้ามาวางไข่
โอ้ใหญ่ขนาดไหม มองดักปลาได้ครับพี่น้อง บรรยากาศริมโขงบ้านเฮาครับ บ้านนาด ครับตอนนี้ก็ฮอดแล้วครับ หาดแดงครับพี่น้อง โอ้แมงวี่บินเทิงหัววื้อวื้ออยู่ โอ้ นี่ครับบรรยากาศ จวดเป็นจวดไหม
ผมมีลมพอดีเลย
ซุ้มเป็นซุ้มอยู่
ไม่มีลมก็บินดี ถึงแดดอีก
มันถ่ายเงี้ยเพราะว่า
ย้อนแสงวะ
อยู่พุ่นไอ้นี่จะโทรมานะ
โอ้มันสิบิน
เป็นเนเตอร์ไปกวาดปามกินนี่
โอ้สุดยอดเลยครับบ่าวเต้ เนาะคักอยู่เลยม่วนม่วนม่วน
น้ำเย็นเนาะ
น้ำเย็นบ่าวเต้
ผมลงไปเมื่อกี้นี่ จวดเลยเมื่อกี้นี่ไหม
ครับผม
เย็นแข้งเย็นขา
เดี๋ยวสิชวนบ่าวเต้ลงมาเล่นน้ำนะครับ เดี๋ยวพี่น้อง เบิ่งคลิปนะครับรายการเต้ตะลอนทัวร์นะครับอย่าลืมไปกดติดตามช่องบ่าวเตอเลาะเสาะแซบด้วยครับเด้อ เดี๋ยวบ่าวเตอเลาะเสาะแซบสิพาพี่น้อง FC จากทางพุ่นมาติดตามนะครับเต้ตะลอนทัวร์ครับพี่น้องครับ จังใดก็พบพ้อกันให้ได้นะครับ หลายช่องครับมานำกันนะครับมื้อนี้หลายช่องได้บ่ว่าจะเป็นช่องแม่โขงออนทัวร์นะครับช่องสาระดีโอนะครับไปซอยกันกดไลค์กด Subscribe ใส่กระดิ่งนะครับปิ้งเขียดจะหน้านะครับ ไปพี่น้องนะครับเดี๋ยวเราไปจวดกันกลางน้ำโขงพุ่นนะครับเด้อ
รายการต่อไปเฮาไปยังบ่นี่
เฮาสิไป
ฮุบไปก่อนบ่ฮุบไปก่อนบ่
ฮะ
ฮุบไปก่อนบ่หรือบอกเลย
บอกแล้วตึกแหนั่นแหละ
ตึกแหเนาะ
มองบ่หมานแล้วนะครับ มองไม่หมานนะฮะ
ใส่ใจได้เคยมอง
เดี๋ยวขออนุญาต ใส่แหดูนะครับ ว่าจะหมานไหม
มองมัน
ไปติดตามกัน
มันจมอ่ะมันลอยผมว่า
เนาะ
นะครับมัน
เอาไปเบิ่งกันครับพี่น้อง
ปลาน่ะมีอยู่
ไปเข้าม่องจอบปะใน
กินเขาก็ยังคืออ้วนแท้
กินได้ทุกอย่าง
โอ้สุดยอดครับนี่แหละครับบรรยากาศ เกาะเอียงเกาะหาดไอ้หาด
หาดแดงครับ
เอาว่ะหาดแดงครับพี่น้องเอ้ยกับเกาะกลางแม่น้ำโขงกับหาดแดง มาเล่นครับยามมื้อแลงพาลูกพาเต้า
เดี๋ยวไปติดตามเลย
เดี๋ยวให้ติดตามแกเขียนถ่ายคลิปก่อน
ไอ้บ่ได้เอารองเท้ามา
ขาเลยขาเลยขาเลยออกมาเลย เอาละแม่เอาละแม่
ระวังโดน
ออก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 
เดี๋ยวบัวนะ แม่เขาบอกมีนะคะเลยเนาะดีเนาะ ไม่รีบน้ำ มีห่วงยางเนาะเวลาประมาณเนี่ยมัน
เออจะว่าแล้วนึ่งเขามาหลาย
มีห่วงยางก็มี ของ เพื่อนที่นอนลงก็มี เขาลงมาอยู่ตอนนี้
อย่าออกไปไกลเกินนะ
บรรยากาศยามแลงครับพี่น้อง ตะเว็นกำลังตก
โอ้ปลามันนะ